สวัสดีครับ พบกับผมครับ โออิสุป้ายแดงนะครับ ลูกค้าท่านใด มีอาการแบบนี้ไหมครับ ถ้าแบบนี้ แสดงว่า แบตเตอรี่ในรถยนต์ของท่านไม่พอ นะครับ บางท่านอาจจะเงียบไปเลย นะครับ บางท่านมีไฟแต่ว่าไฟไม่พอจะเสียงดังแก๊กๆแบบนี้นะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจาก ถ้ารถใหม่ ก็น่าจะเปิดไฟค้างไว้ ไฟในเก๋งบ้างใช่ไหมครับ หรือ เอ่อ ลูกค้าใช้รถหลายปีแล้ว แบตเตอรี่อาจเสื่อมนะครับ เก็บไฟไม่พอนะครับ ล่ะถ้าเป็นแบบนี้ทำไง ใช่ไหมครับ เราก็ พ่วงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผม วันนี้ จะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ที่ถูกต้องกันนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเลยครับ การพ่วงแบตเตอรี่ ต้องทำยังไงบ้าง อันดับหนึ่งเลยครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ สายพ่วงนั่นเองนะครับ สายพ่วง จะมีสองเส้นนะครับ สีดำ สีดำนี่ใช้ขั้วลบ ของรถยนต์แบตเตอรี่นะครับ สีแดง เป็นขั้วบวก นะครับ ของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ลูกค้า ที่ซื้อมาบางท่านอาจจะเล็ก ผมไม่แนะนำนะครับ ขนาดสายไฟเนี่ย ต้องใหญ่นิดนึงนะครับ คือมาตรฐาน นะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับ คือเส้นเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ เส้นใหญ่อย่างนี้ กระแสไฟมันจะ เดินสะดวกนะครับเข้าด้วยเร็ว ถ้า ใส่เส้นเล็ก อาจเกิดความร้อนละลายได้อันตรายนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ การพ่วงแบตเตอรี่ของรถยนต์ คันที่ แบตเตอรี่หมดนะครับ กับคันที่มาพ่วง ผมแนะนำก็คือให้รถยนต์ประเภทเดียวกันนะครับ คันนี้เป็นกระบะนะครับ อันนี้กระบะ ถ้ารถเก๋งก็รถเก๋งนะครับ หรือ อาจจะรถถ้าไม่มีรถเอ่อเลือกไม่ได้ก็จะเป็นรถกระบะกับรถเก๋งคือหมายถึงว่าแบตเตอรี่โวลต์ให้เท่ากันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอารถสิบล้อมาพ่วงเอานี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่เอ่อโวลต์ของรถใหญ่นะครับ มันเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเกิดการช็อตได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าการพ่วง ขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ นะฮะ เปิดฝากระโปรง ครับ นี่ฮะ เริ่มจากขั้วบวกก่อนนะครับ ขั้วบวกบวก สังเกตกันได้ไหนขั้วบวกขั้วลบก็คือจะมีบอกเลยนะครับที่แบตเตอรี่บวกลบ สีแดงนะครับขั้วบวก ข้อควรระวังนะครับคือห้ามโดยเด็ดขาดนะครับผิดขั้วไม่ได้เลยนะครับ เพราะเกิดการช็อตหรือฟิวขาดได้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ก็หนีบได้เลยครับ ขั้วบวกสีแดง นะครับแล้วก็มาที่รถ แบตเตอรี่หมด นี่ นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ สีดำ เป็นใช้กับแบตเตอรี่ที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับก็หนีบที่ขั้วลบ นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสำคัญ นะครับ บางท่าน หนีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ที่หมดอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า แบตเราหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ขั้วโดยตรงเนี่ยกระแสไฟเนี่ยมันจะวิ่งตรงเข้าที่แบตเตอรี่ นะครับ บางทีแบตเตอรี่ ลูกนั้นมันเสื่อมอยู่หรือบวมอยู่ถ้าไฟเข้าเดี๋ยวอาจจะเกิด ประกายไฟหรือระเบิดได้นะครับถูกวิธีคือเรา ให้หนีบที่ตัวกาว body นะครับ นะครับที่แชสซีนะครับอันนี้ในที่นี้ผมเลือกเป็น เอ่อตรงขาคอมแอร์แล้วกันนะครับตรงไหนก็ได้นะครับนี่ เนี่ยเนี่ยนะครับ นี่ จากนั้นเราก็ สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับรอสักประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับให้แบตเตอรี่ชาร์จ ไฟเข้า รถที่ไม่มีไฟนะครับรอสักพักนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีลูกค้า ก็ดูว่าแบตเตอรี่มันหมดเลยไหมสังเกตง่ายๆคือถ้า ไฟไม่มีหมดเลยเราบีบแตรรถ คันที่ไฟหมดดูครับว่ามันมีไหมถ้าบีบแตรไม่ดังเนี่ยแสดงว่าไฟนี่เกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เร่งช่วยนิดนึงก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เรารอสักพักนะครับ นี่ นะครับตั้งไว้เลยหนึ่งนาที นะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาสตาร์ทตัว รถ ที่แบตเตอรี่หมด นะครับ นะฮะ แค่นี้เองเท่านั้นเองครับนี่คือการพ่วงแบตเตอรี่นะครับ แล้วมาดูวิธีการถอดก็ย้อน ขั้นตอนเดิมนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เราก็ถอด ขั้วลบออกก่อนนะครับ บางท่าน ถอดแล้วถือไว้อันนี้ผมไม่แนะนำก็คือเพราะอาจจะเกิดการ ช็อตได้นะครับเราก็วางไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ ปึ๊บ นี่ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ที่ถูกต้องนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้รถยนต์อีซูซุนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับการใช้งานสวิตช์ต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามที่อีซูซุพระนครสาขารามอินทรากมแปดได้เลยนะครับ เบอร์ต่อศูนย์ สอง เก้า หก สี่พันนะครับ หรือผมโออิสุพระนครนะครับขอบคุณมากครับผม